กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พ่อเที่ยงพาพี่พ่อน้องมาติดตามตัวเลขกับแม่หน่อยอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าอุ้ยผีแม่ซี่มาส่วนไปบวชว่าสั่นมาส่วนไปบวชครับผมที่แรกว่าจะพาอยู่กุฏอยู่ในหมู่บ้าน แต่ว่าแม่หน่อยว่าพ่อไปแล้วเป็นหยังจังพาไปกลางป่าว่าสั่นสิพาไปนอนกลางป่าห่วยหอบเสื้อหอบหมอนมาอย่างดีบ่อยู่แล้วแม่หน่อยว่าย่านว่าสั่นหอบเสื้อหอบหมอนกลับมาเลยแม่ซี่เพิ่นบอกคันสิกลับไปอีหลีก็เบิ่งเอาเด้อโชคลาภอยู่ใต้หมอนว่าสั่นแม่หน่อยบ่รอช้าครับผมหอบมาหมอนมาหอดเฮือนมาเปิดเบิ่งเลขสามตัวแดงจึ้งคืงครับผมท่านผู้ชมตัวสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากแม่หน่อยเองเนาะครับผมเนาะถือมาแล้วสี่งวดซ้อนครับนี่งวดนี้เป็นงวดที่ห้าบ่แน่ครับที่ผ่านมามิจะถือสองตัวงวดนี้อาจจะได้สามตัวก็ได้เนาะครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมบ่หลายใหญ่ห่างไปฟังชัดๆจากปากแม่หน่อยพร้อมๆกันเลยครับผมว่าเป็นเลขตัวใดชุดใดถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับแม่หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมมาอัปเดตตัวเลขกับแม่หน่อยอีกครั้งหนึ่งครับผมพอได้ยินข่าวว่าผีแม่ซี่มาบอกอีกแล้วมาหาว่าสั่นโอ้ยเหียนคักครับผมมาหาอยู่เรื่อย
อืม
ตัวเลขจักสิได้ตัวเก่าหรือเปลี่ยนเป็นตัวใหม่หรือบ่าวแอมต้องไปฟังเนาะ
ครับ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 
ต้องไปฟังจากแม่หน่อยว่าผีแม่ซี่เพิ่นมาเพิ่นมาบอกตัวใดอีก เพิ่มเติมบ่หรือว่าเป็นเลขชุดเก่าแต่ว่ามาย้ำจังซี่บ่หรือจังใดเอาเดี๋ยวไปฟังนำกัน
บ่ถือให้ซอยลิ้นเลยว่าซั่น
แม่นบ่แม่หน่อย
แม่น
โอ้อีหยังก็เอาเว้าเว้าเบิ่ง
แม่ขาวมาผู้หนึงก็ยังมา
แม่ขาว
แม่ขาวสวยชุดขาวมา
ครับ
หูยินหูพ่อยแววแม่ขาวอันสะดุขาวมาไม่ออกไม่ออกว่าซั่นเอ้ายังไงน้องมันคือเอิ้นไม่ออกแห้งแท้
ครับ
เออ
ไปเป็นนอนเป็นหมู่แน่ว่าซั่น
ห่วย
อืม
เพิ่นว่าบ่มีหมู่สินอนนำว่าซั่นบ่นอนแล้วมืดปานไผสินอนสินอนนำว่าซั่นเจ้าของว่า
ครับ
อืมมืดก็มืดไฟก็บ่มีห้องน้ำก็บ่มีโถจะใส่ท้ายจังได๋ผ้าปวดขี้ใส่แรงกับป้าพุ่นว่าซั่นเนาะ
โอ
เอ้อ
อืมถ้าต้องมีตั้งแต่อยู่ยากันยุงก็บ่มีอิหยังก็บ่มีจักอันเลย
เพิ่นสิพาไปไสคือบ่มียากันยุ่งกันยุ่ง
จักบ่จักคือกัน
อืม
มืดปานนี้ก็บ่นอนก็บ่หลับเจ้าของก็ได้
เพิ่นสิพาไป
เพิ่นสิพาไป
ครับ
ไปนอนไสล่ะแม่แม่ขาวไปผู้ลางคนถามสิไปนอนนี่พานอนกุดนี่ล่ะว่าซั่น
ครับ
โอ้ยแม่ไปไปนอนกุดแต่บาดพานอนกลางลงกลางป่าพุ่น
เอากู โอ้
เอาเลย
ที่แรกคนบอกว่าสิพาแม่หน่อยไปนอนกุด
นั่นล่ะสิพาสิพาไปนอนกุดแต่ที่แรกนั่น
วันนี้พัดไปกลางนกกระบาพุ่น
ไปไปกลาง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 ป่าพุ่นบาดนี่
ว้าย
เอาเลยเรียกชาวกูมาโผดบ่แนวคือในใจ
อืม ครับ
ชาวกูมาโผดแต่ฉันว่าทิมป้านี่บ่คือในใจ
กินผลไม้บ่คือเป็นบ่เป็นคือดิ่งแน่นอ
โอ้ย ห่วยโถเจ้าเพิ่งเขียว มึงจะให้กูเอากินข้าวกับเกลือบ่คือในใจเจ้าของว่า
อืม
อื
อืมเป็นจังไดจึงเป็นเนี่ยจังนั้นบาดจังไดเนี่ยไฟก็บ่มีหยังก็บ่มีบัดนี้เจ้าของร้อยมาบัดนี้
ม อืม อืม
สวยมาก
ร้อยมา
ครับ
แม่ขาวบ่บ่ไม่ออกไม่ออกไปมากินข้าวว่าซั่นบ่บ่เห็นเขาหัวแม่นเห็นบ่เห็นเขาไงบ่เห็น
บ่เห็น
บ่เห็นเขาไม่ออกผู้นี้เลยไม่ออกร้อยมา
โอ้แม่ออกร้อยมาเลย
ไม่ออกร้อยมาเลย
อื
อืม
ไม่ออกร้อยมาเลยมิดจีดี
ม ก็บ่ ก็บ่แน่เนาะบ่แอมเนาะเพิ่นเป็นเป็นแม่ชีนักปฏินักนักปฏิบัติธรรมจังซี่ก็ได้เนาะเพิ่นก็ได้
แม่น แม่น
ครับ
อยู่กลางดงกลางป่า
ครับ
กลางพาลงกลางลงกลางป่าพุ่น
เนาะ อืม
สิพากันคึมอยู่สิไปจังไดอีกมาจังไดอีก
อื
ครับ
ม
อืมบ่อยู่หัวแม่มันเจ้าของเงินร้อยร้อยเมื่อแม่นทอนตัว
ครับ
ลอยมาเลย
ร้อยมาเลยวันนี้
คือฮอดพ่อแดงแห้ง
อืม
ครับ
<laughs> เออมาโทษเด้อมาห้องน้ำได้แม่เข้าห้องน้ำโดนแล้ว
โอ
ครับ
ปวดท้าย
้ อื
อืม
ม
อืมอืมปวดท้ายทั้งหิวเข่าบัดนี้
โอ้
อืม
เพิ่นบอกเลขบ่ล่ะแม่หน่อย
ปัดมาเออไม่ออกแบบจังไดแล้วไปเขียนใส่หมอนไปให้กระดาษไปให้
เขียนใส่กระดาษไว้ใต้หมอนจังซี่บ่โอ
แม่นใส่หมอนจังซี่
อื้ ม
เขียนว่าห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
ครับ
แม่นห้าเจ็ดสอง
โอ้
เอาแม่นๆได้ไม่ออกว่าซั่นเพิ่นว่าคันบ่ถือก่อนให้เตะปากว่าซั่น
โอ
อื้ ม
เพิ่นบอกบอกกับหูเลย
เว้ากับหูเลย
บอกกับหูออกกับหูแม่แม่ชี้เพิ่นเลยเป็นผู้บอก
โอ
อืม
คันสม้มุติว่าคันแม่นสมมุติบ่ออกมาให้เตะปากเลยว่าซั่น
ให้เตะปากโลด
อืม
ให้เตะปากเลย
อืม
จะสมมุติว่าคันบ่ออกนั่นบ่อย่ามาหาแม่อย่ามาหาอย่ามาหาแม่ชีเทื่อแล้วว่ะ
โอ้ ครับ ๆ
แม่ชีเห็นว่า
อื
ๆ ครับ
ม
คันบ่ออกอันนี้บ่ให้มีซอยดินออกเลยว่าซั่น
โอ
ซอยลิ้นออกเลย
เอาซอยดินเลือกออก
้
ปล่อยลิ้นออกเลย
เลยเพิ่นว่าแม่นตัดดินตัดดินออกเลยว่าเพิ่นว่า
ตัดลิ้นตัดลิ้น
อืม
ตัดดินออกเลยว่าให้ยำเขาเลยเพิ่นว่า
อื
ครับ
อืม
ม
ไม่ย้ำเขาเลยเพิ่นว่า
ๆบ่ให้ยำเข้าเลย
ไม่ย้ำเขาเลย
แต่ว่าเจ็ดสองนี่มันเป็นเลขตัวเก่าอยู่เด้เนาะบ่แอมเนาะ
ครับ ๆ แม่นครับ
แม่น
เพิ่นเพิ่นผู้ใดคือบอกคือเจ็ดสองนี่เหรอ
ผีแม่ชีครับมาคลิปแรก
แม่ชี
ผีเมซี่มาจากแต่คลิปแรกบ่โอ
ครับ ผีแม่ชีนี่ไปเบิ่งหมอลำ
้
นี่นับคนเบิ่งนี่
โอ้ไปเบิ่งหมอลำอยู่ตรงสีเมือง
เจ็ดสิบสอง คน
เจ็ดสิบสอง
ครับ
เป็นเป็นคลิปที่สอง
คน
คลิป
แม่น
อ๋อคลิปที่สอง
สองคลิปแรกมันสามเก้าเก้าสาม
เออ
แม่น
โอ้เพิ่นบัดนี้เพิ่นเขียนใส่ให้
อืม
เพิ่นเขียนใส่เบิ่งเกิงเลย
เป็นหา ห้าเจ็ดสอง
แม่น
โอ้ยเพิ่นย่านบ่เพิ่นย่าน เอฟซี ได้หน่อย
เพิ่นย่านเพิ่นเพิ่นย่านบ่เพิ่นยัดให้ไต่หมอนเขาเลย
ครับๆๆ ยัดใส่ใต้หมอนเลย
แม่นเจ้าของเพิ่นของเพิ่นเลยเอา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 เสื้อผ้าห่มไปนำไปนำเลยเพิ่นบอก
ครับ
อืม
เพิ่นว่า
ก็เป็นแม่ชีเพิ่นบอกแค่สองหาง
เพิ่นว่าเอา เอาเสื้อผ้าห่มไปนำเลยเพิ่นว่า
ห้าเจ็ดสองกับสามเก้า
อืม
เจ้าของเพิ่นไปจังได๋ไหลหนีจังได๋เนี่ยใส่กระดาษเขียนใส่ไต่หมอนเลย
อืม
ไสว่า อันเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาบอก เพิ่นมาบอกตัวใดครับ คือว่าผู้เฒ่ามาบอกกัน
มาบอกกันสามเจ็ดเจ็ดสาม
โอ้สะโอ้สามเจ็ดเจ็ดสามตรงกันดีก็นะครับบ่เรื่อง
แม่น อืมสามเจ็ดเจ็ดสาม
ตรงกับ ฝันเห็นเลือดตก
อืมต้นนั้นเลือด
เลือดตกยางออก
เลือดตก
โอ้เลือดเป็นก้อน
เป็นเป็นตัวเลข
แม่นเลยเป็นกอด
เป็นก้อนเป็นตัวเลขสามเจ็ด
อืม
ผู้เฒ่าก็มาให้อีกเจ็ดสาม
แม่น สามเจ็ด
เออสามเจ็ดโอ้ความจำดีเนาะแม่น้อย
สามเจ็ดโอ้จำดีจำดีบ่าวแอมบอกผิดยังว่ายังบอกถืออยู่
ครับครับผม
โอ้แน่นอนแน่นอนดีดี
ความจำ เอ
ความจำดีครับผม
อ แต่งวดที่ผ่านมากับเก้าหนึ่งล่ะครับ เอฟซี
อืม
ว้าย
แม่น
สามสี่งวด
นี่หางวดนี่ครับ
ห้างวดนี้งวดที่
ห้างวดนี่บ่
หางวด
ห้า
โอ
แม่น
หาหางวดครับ
งวด้นี้งวดที่ห้า
พอเที่ยงจนจื้อบ่ได้ว่าเราเข้าดูหลาย
ครับโอ้แน่นอนแน่นอน
แม่หน่อยบอกเขาดูหลายพอเที่ยงจนจื้อบ่ได้ว่าสี่หรือห้างวด
ครับ
โอ้
สุดยอดสุดยอด
งวดนี้งวดที่ห้า
โอ้สุด
งวดที่ห้า
ครับ
ยอดดีๆครับผมสมเอฟที่เพิ่นถามหาอีดีแหม่ถามหาแต่แม่หน่อยแม่หน่อย
ครับ
แม่หน่อยจังได้แม่หน่อยบ่มีโทรศัพท์ว่าซั่นดอกอันนี้บ่โทรศัพท์พอเทืองว่าซั่นดอก
เราเออเราบ่ใช้โทรศัพท์นะครับ
ก็บ่ได้บ่ได้โทรศัพท์จักเทื่อ
ครับ
ไปหันไปนี่บ่ได้ไปโทรศัพท์จักเทื่อ
อืม
มีแต่ไปหากันโลด
อืม
จะมาหากันโดดอืมมีแต่บอกกันโดด
อืม
ไปเห็นหน้ากันโลดเนาะ
แม่นเห็นหน้ากันโดดคันเห็นหน้ากันจำแม่นเลย
ครับ
โอ้แม่หน่อยก็เลยได้ตัวเลขเราได้หนีมาเลยลักหนีเพิ่นมาเลย
ได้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 ดีเท่าตัว
อ๋อ
พอ ฝืนตื่นขึ้นมาว่าไม่ออกไม่ออกไม่เขาว่าซั่น
อืม
ลุกขึ้นมาบ่เห็นไม่ออกผู้นี้ผู้ไม่ออกไหลมา
อืม
ไปแล้ว
ไม่ไม่ออกทางนี้ไหลไว้มาแล้ว
ครับ
ไหลหมอนกับเสื้อมาทอนตัวบัดนี้
เออ
เออคันบ่ถึงวันนี้ให้มาถึง
อ่ะ
อ่ะ
ไปขาแล้วเพิ่นว่า
อ่ะถือว่าสุดครับอ่ะถือนะครับ
เอาให้ให้แม่หน่อยเพิ่นยกให้พี่น้องในแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับผม
ครับผม
นี่เด้อเอามาพี่หันมาพี่
อ่ะอย่ามาอย่าบังหน้าครับผม
หันมาพี่หันมาพี่นี่เด้อครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของแม่หน่อยครับผมประจำของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงกระบาวแอมมาติดตามให้ก็เป็นแนวทางเด้อช่องมีสามดาวก็มาครับผมไอสตาร์ chanel ก็มาน้ำกันเนาะครับผมเนาะตามจริงเพิ่นบอกตั้งแต่คลิปก่อนนั่นครับผมเจ็ดสองกับสามเจ็ดเนาะครับผมเนาะแต่ว่างวดนี้ส่วนแม่หน่อยไปบวชว่าซั่นไปบวชจังไดที่แรกว่าสิพาไปอันให้พาไปอยู่อันในอีหยังล่ะเขาเอิ้นอีหยังกันล่ะเฮ้อ
ในในกุด
กุฏ เออในกุฏในศาลาในอันนี้เนาะ
ครับ
บัดห้าพาไปแท้ๆไปกลางดงพุ่นแม่หน่อยมาสิอยู่ว่าซั่นหอบเสื้อหอบหมอนหน้ามาทันทีเลยก่อนสิมาเพิ่นบอกแม่หน่อยว่านั่นเด้อของดีอยู่หันเด้อเพิ่นว่าอยู่ใต้หมอนแม่หน่อยมาพื้อเบิ่งอยู่บ้านโอ้ยเห็นเลขห้าเจ็ดสองครับผมคล้ายๆว่าเพิ่นมาย้ำตัวเก่าแต่ว่าเพิ่มเติมมาเป็นเลขสามตัวครับผมเอฟเพิ่นย่าน เอฟ ซี ย่านเด่นย่านพี่ย่านน้องได้หน่อยบ่ครับผมเนาะคันซื้อได้เจ็ดสองถือเจ็ดสองเพิ่นได้หน่อยได้เนาะคันซื้อห้าเจ็ดสองถือห้าเจ็ดสองอุ้ยได้หลายได้ครับผมบัดนี้ได้หลายก็เอาที่ดีๆไม่หน่อยเอาไปจังซี่นี่ครับผมอ้าวให้มาก็ลองแคปหน้าจอยเบิ่งเด้อครับผมสามเก้ามาจะใส่ปฏิถามเนาะสามเก้านี่เป็นคลิปแรกที่พอเที่ยงมาติดตามตั้งแต่ต้นวิกครับผมเป็นผีเมสซี่คือกันครับมาสองคนมาเขียนใส่กระดาษทิชชู่ครับผมสามเก้าแม่หน่อยบ่มักแข้งคือกันเลขสามเก้าเอาไปมักตัวไหนจุดไหนกะพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะงวดนี้ได้สามตัวแล้วครับห้าเจ็ดสองสามเจ็ดแล้วก็สามเก้าบ่หลายหางหรอกครับผมท่านผู้ชม <coughs> เลขสองหัดสามหางเองเนาะ ท่านไหนเข้ามาชมคลิปนี้ขอให้ถือสามตัวเด้อครับผมสี่ห้าเจ็ดสองสามเจ็ดหรือว่าสามเก้าให้ถือทั้งสามตัวบนสองตัวล่างเข้าตรงๆจ้าๆเนาะครับผมเนาะมีเงินมีคำสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันครับผมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ต้นน้องเป็นของซอยขาดซอยขาย สีพึ่งน้องช้างผู้ใดหูจักตัวเองว่าโอ้เบิ่งแต่เขาเจ้าขายของเจ้าของละไรแต่แมงวันว่าสั่นลองหมูซ่าไปใส่เบิ่งครับผมได้ไปแล้วขายของดีขึ้นท่านตาเห็นใครอยากได้เอาไปใส่ขายซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณครับแม่หน่อยขอบคุณครับ
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เออมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ มเป็นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนปูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับพุ่นน่ะ <laughs> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าทายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา